ซุปตาร์สาวควงแฟนร่วมงานแต่งโดนแซวยับเมื่อไหร่จะมีข่าวดี In love ไม่แผ่วเลยจ้าช่วงนี้สำหรับสาวสวยวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ หลังจากมีข่าวว่าซุ่มปลูกต้นรักกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง นิกธนภูมิกุลก็มีโมเมนต์หวานๆ ออกสื่อให้ได้เห็นบ้างแม้รักครั้งนี้จะไม่หวือหวาหรือเปิดตัวชัดเจน แต่บ่อยครั้งก็มีโมเมนต์ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆล่าสุดสาววุ้นเส้นได้ควงแฟนหนุ่มเปิดตัวออกสื่อไปร่วมยินดีในงานแต่งคนรู้จัก ไม่วายโดย เอฟ ซี แซวสนั่นไอจีว่า แฟนคุณวุ้นหล่อมากเลยคะ แฟนคุณวุ้นหล่อดูดีสุดๆเหมาะสมกันมากๆขอให้มีข่าวดีเร็วๆนะคะ แฟนคุณวุ้นหล่อมากคุณวุ้นก็สวยเหมาะสมมากมีข่าวดีเร็วๆนะคะ ชอบการออกงานคู่สมกันมากค่ะคนมีความรักก็จะชมพู